โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาครับอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest กันนะครับทุกคนเอาละครับทุกคนวันนี้วันนี้ผมกลับมากันอีกรอบนะครับเพราะมีอะไรเพราะมี ตัวละครหรือว่ากิจกรรมที่ทางตัวเกมแจกนะครับผมทำการเล่นกิจกรรมแล้วก็น่าจะได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาละวันนี้นะครับผมจะมาแลกตัวลูกแก้วนะครับตัวอ่ามันมีสี่ตัวนะครับท่านผู้ชมนะคือปีกาโร่จักรพรรดิเด็กอะตอมิกแล้วก็ตัวซุปเปอร์ดักชายนะครับไปมากก็ให้ โอเคเดี๋ยวไปดูกันที่ภาพกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าตัวละครทั้งสี่ตัวมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับโอเคตัวแรกเลยนะครับจักรพรรดิเด็กเป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ บวกตัวแรกของตัวเกมเลยนะครับอืมดูจาก skill แล้วนะครับก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าช่วงก่อนนะครับใครที่จำได้นะช่วงแรกๆที่เข้ามาในเกมนะคือตัวหมานะครับ เขาอยู่ตลอดแต่ปัจจุบันนี้อยู่ได้แค่สามรอบนะครับก็เลยทำให้โอ้โหโดน nerf กันไปนะคือแต่ก่อนเนี่ยอ่าน่าจะ อืมจักรพรรดิเด็กตายก็ยังอยู่เอออะไรแบบนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมนะคือน่าจะ จนกว่าเราจะแพ้เออประมาณนั้นนะครับสำหรับตัวหมาเนาะอืม โอเคเดี๋ยวตัวต่อไป เออตัวต่อไปโอเคอะตอมิกนะครับอะตอมิกเออถามว่าดีไหมสำหรับตัวผมแล้วนะครับก็ช่วงก่อนๆที่เข้ามานะคือมาเคาน์เตอร์ความสามารถตัวโล่อมตะของเกริวกันชูปนะครับอืม เออดูแล้วนะครับก็ดีนะครับไม่ได้แย่นะเออแต่โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่าเออ ผมมีตัวที่ดีกว่านั้นนะครับก็เลยเออเอาไว้ก่อนแล้วกันนะก็กาโร่ไม่พูดถึงแล้วกันนะคือพูดไปแล้วนะ อืมตัวต่อไปก็คืออ่ะพี่ซูเปอร์ดักชายนะ เออถามว่าทั้งสี่ตัวที่พูดมานะผมแลดูแล้วนะ ดาร์กชายน่าจะเป็นตัวที่แรดีที่สุดแล้วนะทั้งรุกและรับนะครับสำหรับพี่ซูเปอร์ดาร์กชายคือเกมป้องกันก็ดีนะเออในการที่เราตั้งรับคือ skill เขาลด damage โดยตรงนะครับเป็นการลด damage เอ่อโดยตรง bonus damage และ damage จำนวนเดิม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลับสู่คืนด้วยโอเคลด damage แล้วก็สะท้อนนะครับแถมชนะคุ้มกายด้วยนะครับเอออันนี้เพิ่มอัตราโล่นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็เออ ไม่อ๋ออันนี้ถ้าตัวเรานะครับเออโดน burst damage นะครับมานะถึงตายแล้วเอออันนี้เขาก็จะมีโล่ น่าจะเป็นโล่คล้ายๆกับตัวเคริวกันชูปนะเออ โอเคแล้วก็มี ulti ของเขาที่เพิ่มชนะคุ้มกายหรือเม็ดเจมสีม่วงได้ด้วยนะครับอืม โอเคอันนี้สร้างและได้รับนะครับอืม โอเคอันนี้ได้รับแค่ตนเองนะเนี่ยเออไม่ได้รับอ่าเพื่อนนะน่าจะเป็น เออต้องมีอะไรนะเขาเรียกว่าอุปกรณ์เฉพาะเออเอาละอ่ะณตอนนี้เนี่ยผมก็เก็บครบเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคสำหรับหินนะหินพัฒนาอันแรกนะครับแล้วตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งลูกนะครับท่านผู้ชมนะโอเคก็แลกกันมาเลยนะโอเคมาให้ มากองนะครับป้าบค่อยปั๊บปั๊บปั๊บโอเคซูเปอร์ดาร์กชายของเรา มา เอาแต่ว่าเราต้องปรับเปลี่ยนทีมกันใหม่อีกนะเนี่ยครับท่านผู้ชมนะ โอเคพรีซูเปอร์ดาร์กชายอ่าอย่างดีที่เราเปิดได้ร่างอ่า เอส เอส อาร์ อยู่แล้วนะครับปะหมับก็ให้ โอเค สมาชิกของเราแนวตั้งแนวนอนแนวยาวโอเคอัพเข้าไปนะปลุกตื่นอืม เอาละครับมาแล้วนะซูเปอร์ดาร์กชายของเรานะ โอเคพร้อมจะเข้าทีมแต่ว่าเราต้องเสียสละหนึ่งตัวนะเนี่ยเออตอนแรกผมก็มองว่าเออเราจะเสียสละตัว Watchdog Man ดีหรือเปล่าแต่ว่าพอแลดูแล้วนะครับคือ Watchdog Man ของเราเนี่ยมันเพิ่มลูกไฟสองลูกเลยนะ คิดยากอีกแล้วแฮะเออได้ไม่ได้เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องนะครับท่านผู้ชมแต่ณตอนนี้ก็พรีดาร์กชายของเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห แน่นตราบนะแน่นทุกจุดนะโอเคท่านผู้ชมเออพอมาอัพอันนี้โอเคผมรู้ละคือต้องอัพเป็นสามดาวจริงนะครับเอออุปกรณ์เฉพาะของซูเปอร์ดักชายนะโอเคสำหรับโปรตีนนะโอเคเขาก็เขียนชัดเจนเลยนะครับเพื่อนในแถวเดียวกันนะเออดักชายและตเอ่อตัวเองและเพื่อนร่วมทีมนะครับจะได้รับนะครับเออชำนาญคุ้มกายนะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี นะครับอืมอันนี้คิดจะค่า เอช พี สูงสุดโอเคถึงจะไม่มีแต่ก็เพิ่มให้กับตัวเองนะก็ไม่ได้แย่นะครับเอาล่ะแล้วตัวนี้แค่ สองแสนเจ็ดหมื่น เองเหรอเอาปั้นต้องไปอัพดาวเหลืองดาวม่วงอีกนะครับท่านผู้ชมนะอืม โอเคผมคิดว่าเดี๋ยวต้องเออเอาไป test ระบบด้วยงั้นเอาแบบนี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะโอ้โหเชี่ยมันแน่นทุกจุดเลยว่ะ งั้นเราต้องเอา Watch Dog Man ออกนะเอา Super Dark Child ใส่มากก็ให้ อืมเออเอางี้เปิดไปเลยนะสี่ร้อย สี่ร้อยแบบนี้ก็ อ่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับรีตัว Watchdog Man นะครับอืมแล้วก็เดี๋ยวเอา Watchdog Man เข้าไปใส่ในศูนย์ฝึกฝนนะครับโอเคเดี๋ยวจะได้เฉลี่ยเลเวลเข้ามาด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตใช้เวลาในการอัพนิดนึงนะครับท่านผู้ชมนะ เอาละครับท่านผู้ชมมา น่าจะ อยู่ตัวแล้วนะครับโอเคตอนนี้ค่าพลังของดาร์กชายของเรานะครับอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น นะ เอาละแล้วก็ตัวกาโร่ของเราตัวนี้เกือบจะล้านห้าแล้วนะ เอาละเราไป on tour ของเรากันดีกว่านะครับท่านผู้ชมนะโอ้ยก่อนจากกันไปนะครับ การที่เราเอาตัวดาร์กชายเข้ามาในทีมเนี่ยมันก็น่าจะส่งผลให้กับทีมเราเนี่ยแรดูแบบดูดีขึ้นนะครับแต่เสียอย่างเดียวคือโอ้โหน่าจะไม่มีนะไม่มีลูกไฟนะครับในการที่จะ combo เนี่ยเออแอบเสียดายเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้ยค่าพลังสามล้าน หกโอ้โหแต่ว่าข้างบนเนี่ยโหสุดโหดกันทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เอาละทีมนี้นะครับโอเคตัวก็น่าจะไม่ได้ยากอะไรแต่ว่า ผมหวังว่าน่าจะชนะได้นะเอาละไปขออนุญาตตีหน่อยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม เอาละตัดเข้าสู่เกมมานะขออนุญาตเปิดเหมือนเดิมนะครับโอเคคูณสองเปิด ฝั่งเราฝังสี่เงาเปี้ยงใส่ตัวโจเซฟไม่เดี้ยงฮะแต่เขาเป็นเมเจนสีม่วงเหมือนกับเรานะโอเค combo สายฟ้าแล้วปับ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 ซัดไปเท่าไหร่นะครับสำหรับแผนไล่โจมตีเปี้ยงห้าโอ้สี่ล้านห้านะก็ยังน้อยอยู่ซูเปอร์ดาร์กชายอลอยนะครับปับปับปับอืมเอาขึ้นมานิดเดียวนะครับเพิ่มให้กับตัวเองนะโอเคม้าเหล็กจู่โจมปับปับอืมนิดเดียวน้อยๆฮะ ก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับมากาโร่ของจริงเรามาแล้วซัดปับปับโอ้โหร้อยล้านเลยร้อยยี่สิบล้านแล้วบัมโอเคร้อยห้าสิบล้านหายโมดเลยโอ้โหสะอาดหมดโจดเลยครับโอเค กระบวนท่าที่หนึ่งไม่รู้ว่าไฟไหม้โอเคไม่รู้ว่าไฟไหม้ไปเรียบร้อยแล้วนะมา เอาฝั่งตรงข้ามมานะครับกาโร่ฝั่งตรงข้ามรายรำคอมโบปับปับปับห้าสิบล้านปับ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 เปี้ยงอือหือหกสิบหกล้านนะครับ โอ้โหหายหมดเลยนะโอเคดักชายชกเข้าไปโดนสะท้อนตายหาไหม อืมไม่โดนฮะโอ้โหเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะโอเคแต่ว่าเมลสกัดผมตุยแล้ววะ โอเคมาท่านผู้ชม combo สายฟ้าแลบกันเหมือนเดิมเปี้ยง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 ยี่สิบล้านแล้วปั๊บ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 บัมยี่สิบห้าล้านเองนะแต่ก็ถามว่ารุนแรงไหมก็รุนแรงนะครับอืม โอเคอันนี้ก็ไล่ลำมาอีกหนึ่งรอบนะครับอันนี้สำหรับไล่โจมตีนะอืม โอเคเพิ่มมาอีกสองล้านนะก็ไม่เยอะอะไรไป อันลอยดาร์กชายไปอันนี้ก็เพิ่มเม็ดเต็มสีม่วงกับตัวนี้อาโดนสะท้อนตายหาไปเลย แม่ สู้ไม่ไหวเลยแฮะก็คือศึกกาโร่ซัดกับกาโร่อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะไปไปกันต่อนะครับอืม แต่ถึงดาร์กชายจะเข้ามานะแต่ว่าก็ถามว่ามีผลไหมผมก็คิดว่ามีผลนิดๆหน่อยๆแหละนะครับอืมก็แต่ก็ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้นนะเนี่ยอืม โอเคไปเรสการ์ดกูอ่ะเดี้ยงอีกแล้วไปเลยนะครับ โอเคมาสุดท้ายก็เป็นการโร่ร่ารามกันต่อนะครับท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวตัดไปอ่าท้ายเกมเลยแล้วกันนะครับว่าใครจะชนะนะโอเค โอเคท่านผู้ชมเอาละฝั่งเราก็ชนะไปนะครับถามว่าพอเข้ามาก็ อืมจะว่าไงดีท่านผู้ชมก็มันก็ได้แค่นี้นะครับเออผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากอะไรขนาดนั้นนะ ท้ายก็เออก็ประมาณนี้แหละนะครับไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะ โอเครอบนี้เดี๋ยวเราขอทัวร์สัก ครั้งสุดท้ายนะครับก่อนจะจากกันไปนะสำหรับตัวซุปเปอร์ดักชายของเรานะ โอเคฟุบุกินั่นนู่นนี่โอเคปู่บอมด้วยแฟชประกายแสงนะครับอืม โอเคโอ้โหแต่ว่าพอเข้ามาโซนวนแล้วเจอแต่แบบโอ้โหหนักหน่วงพอสมควรนะเนี่ยเออ โอเค เอาละอันนี้โซนิกเมลซากาดแล้วก็มีพรีด้วงด้วยนะครับเออพรีด้วงเนี่ยผมก็แอบกลัวเหมือนกันนะสำหรับพรีด้วงของเรานะ โอเคทีมนี้อ่ะตัวละครอย่างราชาทะเลลึกอันนี้ก็แอบน่ากลัวนะคือถ้าแบบว่าโอ้โหเขาเปิดก่อนถึงบอก บอกแล้วถ้าเปิดก่อนก็ซวยกันไปนะครับโอเคฝั่งซีเงาจากฝั่งตรงข้ามมาเปี้ยงใส่กาโร่ของเรานะครับโดนสะท้อนตายห่ากันไปนะแล้วก็มา combo สายฟ้ามาปับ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 สี่ล้านเท่าไหร่บังนะครับโอ้ห้าล้านแล้วก็หายหมดเลยนะครับโอเค เอ่อจรวดอันรอยไปเรียบร้อย สามหมื่น สุดท้ายเราก็เออเปิดก่อนได้ปูดนะครับท่านผู้ชมนะไป โอเคโซนิกฝังสี่เงา เปี้ยงนะโอเคก็ไม่เข้าอะไรมากแล้วก็โดนสะท้อนเกือบจะตายนะโอเคกาโร่มานะครับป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 ับ ยี่สิบล้านอีกแล้วบังนะโอ้โหแต่ว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะไล่ลำใส่เราแล้วก็เราก็น่าจะตายหาไปเลยนะเนี่ย โอเคเปี้ยงนะโอเคโดนวิวัฒนาการการเผาไหม้เข้าไปนะโอเคกาโร่ combo มาอีกหนึ่งรอบปับปับปับห้าสิบล้านเจ็ดสิบหกล้านแล้วก็บัมอือหือเก้าสิบเจ็ดล้านหายหมดเลยนะครับโอเคสะอาดหมดโจ๊ดเลยเว้ย โอเคเรียบร้อยตายหาไปอีกแล้วนะครับโอเคสำหรับ เอ่อตัวมิสการ์ดเรานะเขาจะเอ่อไม่มีประโยชน์สักเท่าไหร่เลยฮะเออกะว่าจะเอามาชุบนะเนี่ย เปี้ยงมาอันนี้ก็ไล่ลำกันไปเรื่อยๆนะปับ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 ยี่สิบเท่าไหร่น่าจะยี่สิบแปดไหมอือหือยี่สิบแปดล้านนะครับโอเค อ่ะ combo มาอีกหนึ่งรอบแล้วกาโร่ฝั่งตรงข้ามปับปับปับ ปับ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 เปี้ยงโอ้โห มา โอเคซัดกันไปเรื่อยๆนะครับโอเคไฮยาคุไฮยาคุมานะปับปับปับ น่าจะชุบมาอีกหนึ่งตัวชุบใครโอเคชุบไม่ได้ฮะเพราะตัวเองตายไปก่อนนะ เอาละทุกคนก็เข้าวน loop เดิมฮะ เออไม่พ้น loop เดิมเลยนะครับท่านผู้ชมนะเออแต่ว่าฝั่งเราดีนิดนึงก็คือเรื่องโล่ดูดซับ damage นะครับคือเราจะรับ damage ได้เออเบาลงนะครับอืม โอเคอันนี้ก็ถือว่าดีนะเพราะว่าโล่ของซุปเปอร์ดักชายนะครับไอโล่หนามของเขานะครับที่ได้มานะอันนี้ผมก็จะชอบนะครับอืม โล่หนามอันนี้นะ โอเคน่าจะตัดกันไปเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะโอเคไปไปกันยาวๆเลยครับ โอเคครับทุกคนมาก็ถือว่าชนะกันไปนะ โอเคดีหนึ่งอย่างที่ผมเนี่ยเออไปติดแผ่นทักษะไล่โจมตีนะครับเออ โอเคก็เราได้เออถึงเขาจะเปิดก่อนนะครับโซนิกแต่ว่าเราก็มีไล่โจมตีนะครับเออก็ปิด damage ไอ้พวกฝั่งตรงข้ามได้ไปเยอะนะครับถึงมันจะไม่แรงสักเท่าไหร่เออแต่ก็พอปิด damage ได้นะครับโอเคครับทุกคนสำหรับกิจกรรมในรอบนี้นะครับโอเคเป็นกิจกรรมทางตัวเกมที่ว่าจะแบบว่าเออว่าจะดีนะครับสำหรับใครที่เริ่มเล่นนะครับก็มีตัวกาโร่ ยู อาร์ แจกฟรีด้วยนะครับสำหรับตัวกาโร่ ยู อาร์ เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แบกทีมได้ดีมากก็ตามที่เห็นที่ผมเอาไป on tour เลยนะ เอาละครับนี่ก็นี่ก็คือกิจกรรมทางตัวเกมนะครับที่เฉลิมฉลองมานะโอเคสำหรับใครที่ยังไม่ไปเล่นก็ไปเล่นกันได้นะครับโอเคนะตอนนี้เนี่ยตาราง login ก็ผม login มาสิบแปดวันแล้วเหลือเวลาเล่นเท่าไหร่สิบสี่ใช่ไหมเออประมาณสิบสี่วันนะครับอืม เออถามว่าทันไหมก็ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะสำหรับรอบนี้นะครับโอเคอันนี้เอ่อต้องใช้เท่าไหร่อันนี้ก็ไม่ชัวร์นะเพราะผมใช้ไปแล้ว สามพันสามร้อย นะเออก็ใช้ไม่เยอะแต่ว่าก็ต้องเก็บกันแบบรัวๆนะครับเออจากอ่าตรงนี้ก็ได้นะสำหรับอ่าการขุดแร่นะครับหาของนะเออหาพวกตัวละครต่างๆนะครับแล้วก็การรวมจิ๊กซอว์นะครับรวมจิ๊กซอว์เนี่ยก็เราจะได้เหรียญเหมือนกันนะเออครั้งทีละห้าสิบนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาเป็นว่ามารับตัวดาร์กชายกับประมาณเท่านี้แล้วก็พาไป on tour กันด้วยนะครับอืมโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับเกม วันพั้นแมน ของเรานะโอเคสำหรับเดือนหน้าเนี่ยก็ตัวละครตัวใหม่นะครับโซนิก ยู อาร์ นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม